ทีปังกรพุทธวงศ์ที่หนึ่ง ว่าด้วย พระประวัติพระทีปังกรพุทธเจ้า ในกาลนั้น มหาชนเหล่านั้น นิมนต์พระศาสดาพระนามว่า ทีปังกร ผู้เป็นนายกของโลก พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ให้เสวยแล้ว ได้ถือเป็นสรณะ พระตถาคตผู้นาราศพ ทรงยังใครๆ ให้ตั้งอยู่ในสรณคม ทรงยังใครๆ ให้ตั้งอยู่ในเบญจศีล ทรงยังใครๆ ให้ตั้งอยู่ในศีลสิบ ทรงประทานสามัญญผล คือผลสี่อันสูงสุดให้แก่ใคร ทรงประทานธรรม อันไม่มีธรรมอื่นเสมอ คือปฏิสัมภิทาให้แก่ใคร ทรงประทานสมาบัติอันประเสริฐแปด ให้แก่ใคร ทรงประทานวิชาสาม อภิญญาหก ให้แก่ใคร มหามุนีย่อมตรัสสอนหมู่ชน ด้วยธรรมเครื่องประกอบนั้น พระศาสนาของพระโลกนาถแผ่ไปกว้างขวางด้วยธรรมนั้น พระศาสดาทรงพระนามว่า ทีปังกร มีพระหนุใหญ่ และพระกายงาม ทรงช่วยให้คนหมู่มากข้ามไป ทรงเปลื้องให้พ้นทุกขติ พระมหามุนี ทรงเห็นคนที่ควรให้ตรัสรู้ได้แม้ในแสนโยชน์ ก็เสด็จไปชั่วขณะเดียว ทรงยังผู้นั้นให้ตรัสรู้ ในธรรมาภิสมัยครั้งที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะของโลก ทรงยังชนให้ตรัสรู้ร้อยโกฏ ครั้งที่สอง เก้าสิบโกฏ และธรรมาภิสมัยครั้งที่สาม ได้มีแก่ทวยเทพเก้าหมื่นโกฏ ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมในเทพพิภพ พระพุทธทีปังกรบรมศาสดา ทรงประชุมพระสาวกสามครั้ง การประชุมครั้งที่หนึ่ง มีพระสาวกแสนโกฏ เมื่อพระพิชิตมาร ประทับอยู่ในที่วิเวกที่ยอดเขานาราทะ พระขีณาสพผู้ปราศจากมลทินร้อยโกฏมาประชุมกัน สมัยใดพระมหามุนีมหาวีระเจ้า ทรงปวารณาพรรษาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เก้าหมื่นโกฏ ที่ยอดเขาสุทัศนะ สมัยนั้น เราเป็นชฎิลผู้มีตบะอันรุ่งเรือง รู้จบอภิญญาห้า เหาะไปในอากาศได้ ธรรมาภิสมัยได้มีแก่เทวดาและมนุษย์สองแสน ธรรมาภิสมัยในครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง คณนานับมิได้ ในการนั้น พระศาสนาของพระผู้มีพระภาคทีปังกรแผ่ไพศาล มีคนมาก เจริญแพร่หลาย บริสุทธิ์ สะอาด ภิกษุสงฆ์สี่แสนล้วนได้อภิญญาหก มีฤทธิ์มาก แวดล้อมพระผู้มีพระภาคทีปังกร ผู้ทรงรู้แจ้งโลกในการทั้งปวง สมัยนั้น ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่ได้บรรลุอรหันต์ เป็นพระเสขะ ละภพมนุษย์ไป ชนเหล่านั้น ย่อมถูกครหา พระศาสนาแพร่หลาย งดงามด้วยพระอรหันตขีณาสพ ผู้คงที่ ปราศจากมลทินในการทั้งปวง พระนครชื่อรัมมวดี พระชนกนาถของพระทีปังกรบรมศาสดา เป็นพระมหากษัตริย์ ทรงพระนามว่า สุเทพ พระชนนีทรงพระนามว่า สุเมธา พระพิชิตมารทรงครอบครองอาคารสถานอยู่หมื่นปี ทรงมีฝูงหงส์นกกระเรียน นกยูงมากมาย มีปราสาทอันประเสริฐสามหลัง มีนางสนมนารีกำนันในสามแสน ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าปทุมมา พระราชโอรสพระนามว่า อุสภขันธกุมาร พระองค์ทรงเห็นนิมิตสี่ประการแล้ว เสด็จออกผนวดด้วยคชสาร ยานพระที่นั่งต้น ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือนเต็ม ครั้นทรงประพฤติประธานจริยาแล้ว ก็ได้ตรัสรู้พระสัมโพธิญาณ พระมหามุนีทีปังกร มหาวีรชินเจ้า อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักร แล้วประทับอยู่ในนันทาราม ประทับนั่งที่ควงไม้ซึก ทรงปราบปรามเดียรถี ทรงมีพระสุมังคลเถระ และพระติสสะเถระ เป็นพระอัครสาวก มีพระเถระชื่อว่า สาคตะ เป็นอุปถาก มีพระนันทาเถรี และพระสุนันทาเถรี เป็นพระอัครสาวิกา ไม้โพธิพฤกษ์ของพระองค์ มหาชนเรียกว่า ปิปผลิ ทรงมีอุบาสกชื่อตปุสะ และภัลลิกะ เป็นอัครอุปถาก นางสิริมาและนางโสนา เป็นอุปถายิกา พระมหามุนีทีปังกร สูงแปดสิบศอก ทรงงดงามดังไม้ประจำทวีป เหมือนพญารังกำลังดอกบาน พระองค์มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกสิบโยชน์โดยรอบ พระองค์ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่หลวง มีพระชนมายุแสนปี ทรงดำรงอยู่นานเพียงนั้น ทรงประกาศสัจธรรมให้รุ่งเรือง ช่วยบุคคลให้พ้นวัฏสงสารไปเป็นอันมาก พระองค์เองทรงรุ่งเรืองดังกองไฟ แล้วเสด็จนิพพานพร้อมด้วยพระสาวก พระฤทธิ์ ยศ บริวาร และจักรรัตนะที่พระยุคลบาท ทุกอย่างล้วนอันตรธานไปหมดแล้ว สังขารทั้งปวงว่างเปล่าหนอ พระทีปังกรชินศาสดา เสด็จนิพพาน ณ นันทาราม พระสถูปของพระองค์ที่นันทารามนั้น สูงสามสิบหกโยชน์ พระสถูปบรรจุบาท จีวร และบริขาร และเครื่องบริโภคของพระองค์ ตั้งอยู่ที่ควงไม้โพธิพฤกษ์ในกาลนั้น สูงสามโยชน์ ฉะนี้แหล